สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้วันที่ สามสิบ ใกล้จะถึงวันปีใหม่แล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่นนท์จะมาสอนทำของขวัญเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมไว้จับปีใหม่กันได้นะครับผมไม่ว่าจะใส่แหวนทองนะครับผมหรือว่าเงินไว้ข้างในนะครับอันนี้พี่นนท์จะใส่เงินไปข้างในนะครับผมเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันนะครับผมแล้วแต่เลยนะครับอันนี้พี่นนท์จะทำไว้เยอะๆแล้วไว้จับตอนปีใหม่นะครับผมไว้ให้น้องๆนะครับโอเคนะครับผมวิธีทำเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้เรานำแกนทิชชู่มานะครับเราจะเอาแกนทิชชู่นะครับผมในการทำของขวัญชิ้นนี้นะครับอ่าใช้แกนทิชชู่จากนั้นเราก็เลาะเลาะนะครับ ปึ๊บ เลาะเอาแกนทิชชู่ออกมานะครับ อ่าดึงมาในลักษณะนี้นะครับทิชชู่ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับให้เราจับข้างในออกมานะครับ ปึ๊บแบบนี้นะฮะจับข้างในออกมาแล้วก็ปึ๊บนี่พอประมาณนะครับจากนั้นเราก็เหน็บไว้ปึ๊บนี่ ทิชชู่เราก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมโดยดึงจากข้างในนะครับแบบนี้เลยโอเคนะครับ นี่เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับเป็นแกนทิชชู่นะครับผมกลมๆแบบนี้เลยจากนั้นให้เราบีบนะครับ บีบในลักษณะนี้นะครับปึ๊บ อ่าแบบนี้เลย แล้วก็บีบด้านข้างนะครับ นี่แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรารีดด้านข้างนิดหน่อยนะครับนี่ ปึ๊บ อ่าประมาณนี้ครับผมให้เรารีดในลักษณะนี้จากนั้นให้เราพลิกกลับด้านมาปุ๊บ แล้วก็เราก็บีบนะครับเอาขีดด้านบนนะครับชนกับขีดด้านล่างเห็นไหมมันจะเป็นขีดอยู่นะครับ ให้เราบีบแบบนี้เลยปุ๊บ จากนั้นเราก็บีบด้านข้างเหมือนเดิมเลยนะครับนี่แบบนี้สองข้าง โอเคให้เรารีดเหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อความเนี้ยบปึ๊บอีกข้างนึงก็เหมือนกัน โอเคนี่พอเรารีดได้แบบนี้แล้วนะครับให้เราบีบกลับมาปุ๊บนี่ มันก็จะได้สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเห็นไหม โอเคนะครับพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับจากนั้น เราก็นำไม้บรรทัดมานะครับวัดตั้งแต่ขอบด้านนอกนะครับวัดเข้าไปสามเซนติเมตรนะครับ ปุ๊บนี่ ในลักษณะนี้เลยนะครับให้เราทำสัญลักษณ์ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะเอากรรไกรตัดเข้ามาสามเซนติเมตรนะครับ ทำแบบนี้นะครับผมทั้งสี่มุมเลยนะครับทั้งสี่มุมเลยนะครับผมทั้งสองด้านนะครับโอเคทำการทำแบบนี้ได้เลยครับผมวัดสามเซนติเมตร โอเคครับผมนี่พอเราวัดสามเซนติเมตรแบบนี้ได้ทั้งสองข้างแล้วนะครับจากนั้นให้เรานำกรรไกรนะครับผมมาตัดเข้าตามรอยได้เลยนะครับ อ่าตัดตามเส้นเข้าไปเลยถึงสัญลักษณ์ที่เราทำไว้สามเซนติเมตรปุ๊บนี่แบบนี้นะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับผม ปุ๊บสี่มุมสี่ด้าน อ่าโอเคนะครับผมด้านนี้ได้แล้วนะครับอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับผม โอเคครับผมพอเราตัดได้แบบนี้ทั้งสองข้างแล้วนะครับจากนั้นให้เราพับในลักษณะนี้นะครับ พับลงไปเลยนะครับผมปึ๊บอ่ะไปถึงสัญลักษณ์ที่เราทำไว้นะครับสามเซนติเมตรแล้วก็บีบแบบนี้ นะครับบีบนำร่องไปก่อนนะครับแล้วก็เปิดอ่ะ ทำแบบนี้นะครับผมทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าโอเคแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับผมวิธีประกอบนะครับให้เรากดเข้าไปปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะครับผมเหมือนกล่องของขวัญเลยสวยงามนะครับโอเคพอเราพับได้แบบนี้แล้วนะครับจากนั้นพี่นนท์จะใช้เทปใสนะครับ ปึ๊บนะเทปใสมาติดตรงนี้นะครับปึ๊บนี่ แบบนี้เลยนะครับผมอีกด้านหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับอ่ะพับนำร่องไปก่อนเลย ปึ๊บอ่าเวลาเราประกอบมันจะได้ง่ายนะครับผมให้เราพับลงไปแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าแบบนี้โอเค จากนั้นนะครับผมตรงนี้นะครับขั้นตอนนี้เราเอาของที่เราจะใส่เป็นของขวัญนะครับผมใส่ไปได้เลยนะครับนี่พี่นนท์ก็จะใส่เป็น เงินนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับอันนี้เดี๋ยวจะให้น้องๆไปจับนะครับผมของขวัญนะครับอ่า นี่พี่นนท์ก็จะใส่ไปเลยข้างในห้าร้อยบาทนะครับปึ๊บ จากนั้นก็พับลงปึ๊บ ปึ๊บ อ่าพับลงทีละข้างนะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับ อ่าก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผมเห็นไหมเป็นกล่องนะครับผมแบบนี้เลยสวยงามนะครับ โอเค จากนั้นเราก็เอาเทปใสนะครับมาติดเหมือนเดิมเลยปึ๊บ นี่โอเคนะครับผมกล่องของขวัญของเรานะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้มันยังไม่สวยนะครับผมจากนั้น ให้เรานำกระดาษมานะครับนี่เป็นกระดาษแก้วแบบนี้นะครับนี่ที่สะท้อนแสงนะครับสวยๆนะครับนี่ก็จะเป็นสีแดงสีน้ำเงินสีขาวแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับอันนี้นะครับผมกระดาษอันนี้นะครับตัดมานะครับความยาวนะครับสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับผมนี่สิบเจ็ดคูณสิบเซนติเมตรนะครับความกว้างจะเป็นสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ความยาวนะครับ ความยาวตรงนี้จะเป็นสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับผมนี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้น ให้เรามาวางเป็นแนวตั้งแบบนี้ ปึ๊บ ให้เรามาวางเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับผมให้เราเอาของขวัญนะครับมาวางตรงกลางเลยนะครับปึ๊บนี่ตรงกลางแบบนี้นะครับแบ่งด้านข้างให้เท่ากันนะครับนี่ความกว้างตรงนี้นะครับให้เท่ากันจากนั้นเราก็เอาด้านบนนะครับพับเข้ามาก่อนเลยปึ๊บอ่ะในลักษณะนี้นะครับจากนั้นเราก็ดึงตรงนี้ให้ตึงนะครับดึงให้ตึงแล้วเราก็พับขึ้นไปแบบนี้เหมือนกัน ปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จากนั้นเราก็เอาเทปใสนะครับ มาติดตรงนี้ไว้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่านี่ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยเห็นไหมอ่าโอเคนะครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับขั้นตอนประกอบนะครับปึ๊บตรงนี้ให้เราติดเทปใสนิดนึงนะครับตรงนี้ ติดเทปใส่ตรงนี้นิดนึงปุ๊บนี่ให้มันยึดติดกันแบบนี้นะครับทั้งสองข้างเลย ปุ๊บนี่โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาปิดด้านบนกับด้านล่างนะครับวิธีการปิดนะครับ ให้เราดันตรงนี้ลงไปเลยนะครับปุ๊บ อ่าพอดันแบบนี้แล้วนะครับอ่าดันด้านขวาให้ชิดเลยนะครับจากนั้นก็พับลงมา ชิดแล้วพับลงมานะครับปุ๊บนี่มันก็จะเป็นมุมเป็นเหลี่ยมแบบนี้สวยงามนะครับ อ่าจากนั้น ก็ดันด้านบนให้ชิดเหมือนเดิมแล้วก็พับลงมาเหมือนกันเลยปุ๊บนี่แบบนี้นะครับเห็นไหม มันจะเป็นมุมแบบนี้สวยงามเลยนะครับอ่าจากนั้นเราก็พับตรงนี้รีดหน่อยนะครับปุ๊บอ่าดันให้สุดดันให้สุด อ่าพอสุดแล้วเราก็พับเข้ามานะครับปุ๊บนี่ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เอาเทปใส มาติดตรงนี้เลย ปุ๊บนี่แบบนี้นะครับโอเคอีกข้างหนึ่งนะครับเราก็ดันกล่องไปให้สุดนะครับดันไปให้สุดให้เป็นเหลี่ยมตรงนี้นะครับอ่า โอเคอีกข้างหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันนะครับดันเข้าไปปุ๊บ ดันขอบให้สุด แล้วก็พับเข้ามาปุ๊บนี่ ก็ดันดันขอบให้สุดแล้วก็พับเข้ามาปุ๊บนี่แบบนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้เราก็พับแล้วก็ดันเข้ามาปุ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับสวยงาม จากนั้นก็ติด ปุ๊บนี่กล่องของขวัญของเรานะครับผมก็ห่อได้ในลักษณะนี้เป็นสี่เหลี่ยมสวยงามเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะเอาริบบิ้นแบบนี้นะครับนี่ เป็นริบบิ้นสีทองแบบนี้นะครับจากนั้นก็มามัดนะครับ อ่าทาไปแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็พลิกกลับด้านมานะครับพลิกกลับด้านมาแบบนี้ โอเค อ่าประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ไขว้กันไขว้กันตรงนี้นะครับปุ๊บ อ่าไขว้กันแล้วพลิกกลับด้านมาด้านเดิม ปุ๊บ อ่าประมาณนี้ ตรงนี้นะครับผมให้เราผูกได้เลยนะครับใครจะผูกเงื่อนตายหรือว่าผูกเป็นโบก็ได้นะครับผมนี่ข้างล่างก็จะอยู่แบบนี้นะครับอ่าประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะผูกเป็นเงื่อนตายหรือว่าเป็นเงื่อนกระตุกก็ได้นะครับผมหรือว่าเป็นโบแล้วแต่เลยนะครับตรงนี้ อันนี้พี่นนท์จะผูกเป็นเงื่อนกระตุกนะครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมพี่นนท์ก็จะผูกเป็นเงื่อนกระตุกแบบนี้นะครับอ่านี่ครับผมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมของขวัญนะครับก็ทำไปหยิบของขวัญปีใหม่กันได้เลยนะครับผมวันนี้วันที่สามสิบนะครับผมพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดนะครับก็เริ่มจับกันแล้วนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับหรือว่าจะทำไปแจกหลานแจกลูกนะครับผมนะใส่ของขวัญใส่ตังไว้ข้างในนะครับอ่า สวยๆเลยนะครับแจกหลานแจกน้องนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นสีนู้นสีนี้นะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับผมก็ทำไปหลายๆสีมันจะสวยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับของขวัญจับปีใหม่สวยๆน่ารักน่ารักนะครับผมนี่กล่องเล็กๆเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่นนท์ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ